เมียเป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่
ให้ชีวิตใหม่แก่คนเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรึกษาปัญหาสุขภาพ โทร 083-918-8889
รักลวงล่อหลอกเล่นเราจนเลิงลืมตัว ด้วยลืมเอา
กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการตามรอยเพลงนะครับยังอยู่กับผมเอกชัยอบเชยครับ
และอึ้งยงการระวีค่ะ
พร้อมด้วยนักร้องเจ้าของฉายาอมตะเพลงฮิตโฆษิต นพคุณนะครับเจ้าของงานเพลงดังอย่าหลงบางกอกลั่นทมมาลีปากหวานหยาดฟ้ามาดินนะครับช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบสบายๆครับอาครับนะฮะชีวิตณปัจจุบันนี้ อายังรับเชิญอยู่ไหมฮะ
อ๋อต้องบอกว่า อาต้องถือว่าเป็นอาชีพแล้ว
ค่ะ
เพราะว่า ตลอดระยะ เวลาที่อยู่วงการนี้ประมาณ50 ปี ตั้งแต่เราไม่พูดถึงว่าเริ่มเข้ามานะเอาว่าตั้งแต่มีชื่อเสียง2506นี่มัน56แล้วใช่ไหม
ครับ
แต่ที่เข้าจริงๆมัน25อะไร03 02แล้วนู้นน่ะแต่นี่ว่าเอาว่าประมาณ50 ปีก็ ยังอยู่บนวงการดนตรีนักร้องบนเวทีของ ลูกทุ่ง
ครับ
แต่ว่ายุคสมัยมันจะเปลี่ยนไปในกว่างของยุคสมัยแต่ว่าต้องบอกว่าอายังร้องเพลง อยู่โดยทั่วไปแต่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงแต่ว่ารูปงานต่างๆ จากงานวัดที่ เคยจ้างไปร้องมันก็จะมีน้อย เพราะว่าคนที่เขาชอบรุ่นเพลงคุณอานี่ เขาจะไม่ค่อยเที่ยวแล้ว จะมีแต่คนรุ่นใหม่ ก็จะมีแต่ว่า งานอย่างงานทานเลี้ยง งานบวชนาคเนี่ยเขาจะเชิญคนรุ่นเก่าไปในงาน เขาก็จะเชิญนักร้องเก่าๆที่ชอบเพลง ที่คนรุ่นเก่าที่ชอบเพลงเก่าๆเพลงอมตะอย่างอาโฆษิต นพคุณหรืออาก้านแก่สุพรรณหรือใครก็แล้วแต่ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาก็จะเชิญไปก็ต้องเรียกว่ายังไปร้องอยู่โดยทั่วไป นะครับการร้องเพลง นี่ก็ แต่ว่าถามถ้าหลานจะถามว่าอาจจะร้องอีกนานไหม ก็พยายามที่จะคำนวณ อายุการร้องเพลงแล้วก็ คำนวณว่า มันจะอยู่ได้แค่ไหนก็พยายามที่จะมอง อาชีพใหม่อาชีพเสริม ก็เลย อาก็เลยเตรียมอาชีพเสริมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้
แล้วคุณอาทำอะไรคะนอกจากร้องเพลง
คือสรุปแล้วว่า ร้องเพลงไปด้วยแล้วก็ทำอาชีพใหม่ไปด้วยคือ ขายยา แผนโบราณ เขาเรียกยาสมุนไพร
ร้านอยู่ที่ไหนครับอาฮะ
อาก็เอาจุดง่ายๆก็ว่าการทำธุรกิจเราต้องหาจุดที่คนก็หาง่ายๆก็เอาชื่อวัดเป็นหลักก่อน คือก็เอาตรงข้ามกับวัดดอนตูม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมนี่เอง
ครับการเดินทางไปรับเชิญไปร้องเพลงแต่ละที่อาก็ไปยังไงฮะ
ส่วนมากอานี่จะไปคนเดียว เพราะว่าอายังมีสุขภาพที่แข็งแรง
ครับ
แล้วต้องรู้ตัวเองว่า เรายังไหวอยู่ยังไปได้ เรามีความมั่นใจตัวเอง
ค่ะ
คือถ้าหากมันไปไกลนักเราก็ง่วงเราก็นอน
ครับ
แล้วก็พักผ่อนเสีย
อืม
นะอันนี้ส่วนไอ้ทางบ้านเนี่ย ก็ดูแลเรื่องกิจการทางบ้านไปขายยาอะไรไปใช่ไหม
อืม
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็ถ้าจะไปด้วยกันแล้ว เพราะว่างานบางทีเราต้องไปต้องเช้ามั่งไปกลางวันมั่ง
ค่ะ
มันก็ขาดคนที่จะบริการผู้ที่มายัดยานะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เราก็แบ่งหน้าที่กันที่เราก็อย่างที่ว่า เรารู้ว่าทางมันไกลเราก็ไปไวหน่อยไปวันหน่อย
อืม
ถ้าเราง่วงเราก็พักผ่อนเราก็หลับนอนซะก่อนเพื่อ
ค่ะ
ฮะ
ความไม่ประมาท
ครับ
ก็มีอยู่เท่านี้เอง
ฮะ
แล้วกำลังใจดีๆที่คุณอาได้รับจากใครบ้างคะ
อ๋อกำลังใจสำคัญที่สุดคือลูก
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวอาปกติอาไม่ค่อยเปิดเผยหรอก
ครับ
ขณะนี้อายุ
ค่ะ
ฮะ
73แต่ว่ามีลูกรุ่นล่าสุด9 ขวบ
โอ
อืม้ ครับ
<laughs> ลูกสาวเพราะ
ฮะ
ค่ะ
มันทิ้งช่วงมา13 ปี
ครับ
ที่เหตุที่อาต้องมีลูกเล็กนี่เพราะอะไรคือเล่าคร่าวๆก็ได้คือว่าแฟนที่อยู่ก่อนเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุ
ครับ
ถูกรถชนตาย
อืม
ตอนนั้นก็ลูกก็เพิ่ง7 ขวบลูกของภรรยาที่เสียนะ
ครับ
ค่ะ
ก็7 ขวบเราก็ จะไปร้องเพลงที่ไหน มันก็ไม่มีคนดูแลก็อยู่มา2 ปีก็แต่งงานใหม่
ครับ
ยังไงที่อยู่คนปัจจุบันเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ พระลูกชายนั้นก็บวชไม่สึกมา 8-9 พรรษาแล้วพระลูกชายที่แม่เสียที่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีลูกชายคนโตย่าง
อืม
22 มันห่างมา13
ค่ะ
ปีก็คนเล็กเพิ่งย่าง9 ขวบ
ครับ
ก็จะมีความผูกพันที่ว่าเรายังตายไม่ได้นะเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าคนข้างหลังยังเป็นห่วงอยู่
ครับ
ค่ะ
อะไรเนี่ยอย่างลูกเนี่ย
ฮะ
ก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยว ยึดเหนี่ยวจิตใจเราไว้ว่า ทีนี้เราพร้อมที่ว่าเราตายแล้วก็ตายได้แล้วอายุปูนนี้แล้วเพราะว่าเราใช้ชีวิตมาคุ้มแล้วแต่ว่าที่ยังอยู่เราต้องอยู่เพื่อ
ครับ
คนที่ยังช่วยตัวเองไม่ได้คือลูกสาว
อืม
ก็บอกลูกสาวว่าลูกสาวโตเร็วๆหน่อยนะแล้วพ่อจะพยายามแก่ช้า
ค่ะ
ครับ
ๆ <laughs> มันจะได้ทันกันไง
ฮะ
ก็กะว่าอยู่อีกสัก20 ปีก็พอแล้ว
อาครับอาอยู่ในวงการมา50กว่าปีเนี่ย
ครับ
อยากจะให้อาพูดถึงความประทับใจในวงการเพลงลูกทุ่ง
ความประทับใจนี่ก็หนึ่งเรายังไปเจอแฟนเพลงที่ไหน ก็ยังมีความประทับใจแล้วก็ยังบอกว่า ชอบเพลงชอบผลงานของเราอยู่
ค่ะ
ครับ
ยังชอบเพลงอยู่เหมือนเดิม
ฮะ
แล้วก็ยังบอกว่าแหมเสียงยังดีอยู่นะ
ครับ
ค่ะ
รักษาสุขภาพไว้หน่อย
อืม
พอครับอันนี้ผม ก็จะพยายามรักษาสุขภาพ
ครับ
เพราะว่านักร้องไม่ว่าจะเป็นนักร้องอาชีพหรือไม่อาชีพ ถ้าอายุมากในเสียงมันจะต่ำลงมันจะลดลง
ครับ
ค่ะ
นะแต่ถามว่า มันจะลดลงมากน้อยแค่ไหนมันอยู่ที่สุขภาพเราด้วย
ค่ะ
และก็อีกประการหนึ่งสิ่งที่บั่นทอนสุขภาพ เช่นว่าหนึ่งเหล้า
ค่ะ
บุหรี่การพนัน
ครับ
บางคนว่าเอ๊ะการพนันไม่เกี่ยว
ฮะ
ค่ะ
เกี่ยวสิครับ เพราะการพนันยกตัวอย่างว่าบางครั้งเนี่ยเราไปเล่นเนี่ยอดหลับอดนอนเราก็ไม่มีเวลารับพักผ่อนหลับนอน
ครับ
เราก็ต้องเสียสุขภาพถูกไหม
ค่ะ
ครับ
สมมติว่าเราไปเล่นรุนเลียดเนี่ยเราเดินทั้งวันเลยไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน
ครับ
ตีน้ำมีกันทั้งวันทั้งคืนไม่ได้นอนเลย
ครับ
นี่ไม่ได้พักผ่อน
ค่ะ อืม
นี่ถือว่า
ฮะ
สุขภาพเรามันจะบั่นทอนลงไปเพราะว่าตามอายุมันก็ต้องไปการตามเวลาแต่ถ้ามีบางสิ่งบั่นทอนมันด้วย
ค่ะ
มันจะยิ่งเร็วขึ้นไปใหญ่เพราะนั้นก็ต้องเอาสิ่งเหล่านี้นะมาเป็นสิ่งที่บังคับตัวเองด้วยใช่ไหมเหมือนกับเราขับรถเนี่ยเรากินเหล้าแล้วมันจะเมาขับรถนะเราก็รู้ว่าขับรถกินเหล้ามันไม่ดีเราก็ไม่กินเหล้าเสีย
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้ก็หมายถึงว่าไม่กินอยู่แล้วล่ะ
ครับ
มาถ้าคนอื่นน่ะเวลาขับรถเนี่ยหรือว่ากินเหล้าแล้วมันใจมันกล้ามันไม่กลัวหรอก
อืม
ค่ะ
เราก็อย่าไปกินมันซะ
ครับ
ค่ะ
แต่ตัวเราเท่านั้นที่จะเตือนตัวเราเองได้
ค่ะ
ฮะ
แล้วคติประจำใจของคุณอาคืออะไรคะ
คติประจำใจคือเราว่าเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพของเราเอง
ค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างว่า ถ้าเรารับงานเขาแล้วเนี่ย ใครจะมาจ้างเราไปอีกงานหนึ่งถ้าเราจะต้องดูว่ามันทันกันไหมมันใกล้ไกลแค่ไหน
อืม ครับ
ถ้างานมันไม่เสียเราก็รับได้แต่ถ้างานเห็นแล้วมันระยะเส้นทางมันไม่ได้ก็เราก็ไม่รับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือการที่ว่าเราต้องซื่อสัตย์ต่ออาชีพของเราเอง
อยากให้อาฝากข้อคิดถึงนักร้องรุ่นใหม่ๆ ฮะ
นักร้องรุ่นใหม่ๆนี้มันก็มีหลายรุ่นใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้านักร้องรุ่นเก่าๆหรือว่า รุ่นใหม่รุ่นหลัง เขาก็ยึดถือแบบ เขามีครูบาอาจารย์นักร้องรุ่นเก่านะแต่ถ้านักร้องรุ่นใหม่นี้เขาไม่มีค่อยมีครูบาอาจารย์
ค่ะ
ครับ
เขามีรูปบริษัท
อืม
บริษัทไปซื้อเพลงไหมเขาร้อง
ฮะ
ค่ะ
เขาก็ร้องพอดังดังขึ้นมาหรือว่ายังไม่ดังเขาไม่เคยลำบากเขาไม่เคยไปเดินดินเดินตามทุ่งไปเคยไปลำบากไป
ครับ
เหมือนรุ่นอารุ่นอาจารย์อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เขาก็ ว่าเขาไปอีกยุคหนึ่งทีนี้ว่า อยากจะให้ รู้จักนักร้องรุ่นพี่รุ่นครูบาอาจารย์ และครูแต่งนักแต่งเพลง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ให้ความเคารพ
ครับ
เขา เพราะว่าเกี่ยวกับบริษัทก็เกี่ยวกับชื่อเสียงนี่ก็นักร้องทุกคนก็อยู่กันไม่นานแล้วเดี๋ยวต้องไปคนละทิศคนละทาง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ดีๆเนี่ยเราก็ควรจะยึดหลักดูนักร้องรุ่นเก่าๆทำไมเขายังอยู่กันได้40 ปี 50 ปี
อืม
บางคนร้องจนกระทั่งตายจากไปก็มี
ค่ะ
ครับ
นะครับ แม้กระทั่งอาเนี่ยร้องมา50 ปีเนี่ย ก็ยังอยู่ ก็คิดว่ายังอยู่ได้แบบสบายๆนะครับก็ถือหลักอันนี้แหละก็อยากให้นักร้องรุ่นลูกๆหลานๆทุกคนก็ถือว่าถ้าดังสมัยนี้ถือว่ามีนาทีทองมีโชค
ครับ ฮะ อืม
ค่ะ
รุ่นสมัยอาจารย์ในโอกาสดังมีแต่โอกาสหาสตังค์ไม่มี
ครับ
เคยอยู่วงดนตรีแล้วไปไหนไม่ได้รับเชิญกับใครไม่ได้ต้องถือสัจจะ
ครับ
เขาเรียกว่า โอกาสมันผิดกันถ้าสมัยนี้โอกาสมีโอกาสดังมีโอกาสตั้งตัวมียังไงก็อย่าลืมนึกถึง ครูบาอาจารย์ที่เขาแต่งเพลงให้
ครับ
ค่ะ
วันดีคืนดีอย่างน้อยก็ปีละครั้ง
ฮะ
เราไปขอพรขอโชคหรือจะเอาของขวัญไปมอบให้ก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่จะสะดวกก็แล้วกันเนาะ
ครับ ฮะ ครับตอนนี้มีผลงานเพลงชุดใหม่ไหมฮะ ที่จะออกมา
เพราะว่าสมัยนี้ทำเพลงเนี่ยทำได้ง่ายแต่หาที่เปิดมาหาที่เปิดยากใช่ไหมล่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นธุรกิจเพลงใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็อาก็ส่วนมากจะทำแต่เพลงเก่าร้องเพลงเก่าก็ส่วนมากไปเจอแฟนเพลงที่ชอบเพลงเก่าตามงานที่อาไปร้องเพลงก็เราก็มีซีดีติดไปด้วยหนึ่งต้นฉบับเดิม
อืม อืม ครับ
สองเราร้องเพลงเก่าที่เขารู้จักอยู่แล้วที่แฟนเพลงเขาชอบเพลงเก่าอยู่แล้ว
ครับ
เราก็นำมาร้องเพราะว่าเสียงของอามันยังพอได้อยู่ก็
ครับ
นำมาร้องเอาติดไปด้วย
ครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะให้อาไปรับเชิญ
ครับ โอ้
อยากจะได้แผ่นซีดีผลงานเพลงหรือว่าอยากจะโทรมาปรึกษาเรื่องยาติดต่อยังไงครับ
ได้ ก็หมายเลขของผมก็หมายถึงว่า จะเชื้อเชิญไปร้องเพลงในงานทั่วไปนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องค่าตัวมากหรอกบางคนโอ้ค่าตัวคงแพงมันไม่ใช่หรอก
ค่ะ
ก็หมายเลขโทรศัพท์ก็
ค่ะ
087 764 6462 087 764 6462 จะคุยกันเรื่องเพลง
ครับ
หรือจะไปถามเรื่องซีดีจะซื้อทีซีดีเพลงเก่า
ครับ
ค่ะ
หรือจะไปปรึกษาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็โทรได้เลขนี้แหละ
ครับเอาละครับนี่คือเรื่องราวชีวิตความเป็นมาเป็นไปทั้งหมดของนักร้องเจ้าของฉายาอมตะเพลงฮิตโฆษิต นพคุณนะครับน้องอึ้งยง
ค่ะ
นะครับวันนี้ต้องบอกว่าเข้มข้นและสนุกสนานมากนะครับนะฮะจากอดีตจนถึงปัจจุบันในวัยเด็กนะฮะป่าตาล
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจนกระทั่งมาประกวดร้องเพลงนะฮะแล้วก็ได้รับรางวัลเดินทางเข้าสู่วงดนตรีเริงนภาฟ้าบางกอกจนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่วงดนตรีจุฬารัตน์ของครูมงคลอมาตยกุลนะครับหวังว่าคงจะถูกใจคุณผู้ชมนะครับกับเรื่องราวของศิลปินเกียรติยศต้นฉบับที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับอยากจะให้รายการตามรอยเพลงไปตามรอยใครนั้นสามารถที่จะติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ
ประกวดร้องเพลง เทปหน้าเราจะตามรอยใครนั้นติดตามได้ในรายการตามรอยเพลงค่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกันใหม่เทปหน้าวันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ อยากจะให้ รู้จักนักร้องรุ่นพี่รุ่นครูบาอาจารย์ และครูแต่งนักแต่งเพลง นะครับ แล้วก็ให้ความเคารพ
ครับ
เขา เพราะว่าเกี่ยวกับบริษัทและเกี่ยวกับชื่อเสียงนี่ก็นักร้องทุกคนก็อยู่กันไม่นานเลยเดี๋ยวต้องไปคนละทิศคนละทาง
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ดีๆเนี่ยเราก็ควรจะยึดหลักดูนักร้องรุ่นเก่าๆทำไมเขายังอยู่กันได้40 ปี 50 ปีบางคนร้องจนกระทั่งตายจากไปก็มี
ครับ
นะครับ
น้องอย่าปล่อยใจ อย่าไปหลงเชื่อวาจา เพียงแต่ที่เขาพูดว่าจะรักแก้วตาไม่ขอรักใคร